ช่วงนี้บอกได้เลยว่าหน้าแรงพี่เบาเกลียงไล่ผักส่วนเขาก็เริ่มออกมา
อ่า ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันแล้วนะเราไปเลการเตรียมรับมือของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ค่ะก็ได้มีการเปิดโครงการรัฐรัฐรวมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็ได้มีการรวมมือจากภาคีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เรกตะวันนี้ค่ะที่สนามฝึกรอ ยี่สิบห้าพันสาม ค่ะค่ายวิภาวดีรังสิตค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการจัดพิธีเปิดโครงการรัฐรัฐรวมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีพลตรีภาสิทธิ์ชาญเลขาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ค่ะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บังคับหน่วยทหารและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมโครงการค่ะ
ครับโครงการนี้ก็เพื่อความร่วมมือนะครับของหน่วยงานในพื้นที่ประกอบไปด้วยกรมบริษัทปตทนะครับประปาส่วนภูมิภาคไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับกรมทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำภาคสิบนะครับปภเขตสิบเอ็ดปภจังหวัดและก็หน่วยงานทหารในพื้นที่นะครับรวมทั้งหมดสิบสามหน่วยนะได้ร่วมแก้ไขปัญหาภัยแล้งกับพี่น้องชาวบ้านเลยเดี๋ยวให้ความร่วมมือนะครับศักยภาพของแต่ละหน่วย
อืม
แบ่งพื้นที่กันทำงานแล้วครับนะ ผันพฤกตามในการแจกน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นการเพียงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะถ้าแรงถึงนะครับแต่ว่าการกระนักรู้สาเหตุของปัญหาและการแก้ไขอย่างยั่งยืนโดยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสิ่งแวดล้อมเนี่ยจำเป็นต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าแต่ปี
นี่ก็เรื่องการเตรียมความพร้อมค่ะ
ครับตอนนี้เริ่มแรงเลยนะเริ่มแห้งเริ่มแรงข้นติงช่วงมาหลายวันแต่ว่าถ้าเลลักษณะกรมอุตุนิยมวิทยานี่ก็บอกว่าอาจจะมานะสัปดาห์หน้านะครับพ้นนะ
อืม อืมค่ะ